ทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับยืนยันนะครับว่าจะไม่ปล่อยตัวกัปตันทีมคนเก่งคือเมาโร อิคาร์ดีออกจากทีมอย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าจะได้สัญญาที่ดีก็ตามนะครับ
ถูกต้อง
สำหรับอิคาร์ดีโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกับอินเตอร์มิลานในซีซั่นก่อนค่ะ โดยเขายิงไป สิบหก ประตู จากการลงเล่น สามสิบสาม นัด ทำให้ได้รับความสนใจจากเหล่าทีมดังทั่วยุโรปเลย โดยเฉพาะปืนใหญ่อาร์เซนอลจากอังกฤษ และนาโปลีทีมร่วมลีกที่กำลังจะปล่อยตัวกอนซาโล ฮิกัวอิน ไปให้กับม้าลายอย่างยูเวนตุส จึงอยากได้อิคาร์ดีมาแทนที่ในการทำสกอร์ให้กับทีมแล้วค่ะ
อิคาร์ดีนี่ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับกับทางด้านของอินเตอร์มิลาน
ครับ
ดาวซัลโวที่เคยทำไว้อายุน้อยสุดเนี่ยปี สองพันสิบสี่ฤดูกาล
อืม
สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของเจ้าของสโมสรอินเตอร์มิลานก็ยอมรับนะครับบอกว่าเขาได้เข้าเจรจาแล้วกับทางนาโปลีเกี่ยวกับการขายตัวดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วครับก็เป็นอินเตอร์มิลานนี่แหละตัดสินใจไม่ขายนะเพราะว่าเป็นกำลังสำคัญเหมือนกันนะครับของทีมโดยเฉพาะอิคาร์ดี้เนี่ยมีเป้าหมายนะครับที่จะพาอินเตอร์มิลานกลับมาคว้าแชมป์กัลโชเซเรียอาอิตาลีได้อีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ คือถ้าเราจะดูว่าทีมอิตาลีทีมไหนที่จะซื้ออิคาร์ดี้ได้ต้องบอกว่ายากจริงฮะถ้าดูเรื่องสถานการณ์ทางการเงินตอนนี้ข่าวกับนาโปลีเงื่อนไขคือต้องขายอิกูอินอิกูอินให้ได้ก่อนเพื่อนำเงินไปซื้ออิคาร์ดี้แต่นาโปลีเองก็ต้องเอาเงินที่ขายอ่าต้องขายอิกูอินให้กับยูเวนตุสยูเวนตุสต้องเอาเงินที่ขายพ็อกบาเนี่ยครับมาซื้ออิกูอินอีกทีเพราะฉะนั้นก็เป็นท่อเลยฮะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะซื้ออิคาร์ดี้ได้อาจจะเป็นลีกต่างชาติหรือเปล่า
ยาก ถูกต้อง อ่า ถูกต้อง สุดท้ายดูเหมือนว่า
อืม
ปลายเหตุจะอยู่ที่แมนยูเมื่อไหร่จะซื้อป๊อกปาสักที
อาจจะอย่างนั้นครับ
ถ้า ถ้าหากว่าป๊อกปาโดนขายตัวไปจากยูเว่เนี่ยผมว่าในสโมสรของกัลโชเซเรียอามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ครับ อืม อ่า อ่าวงจรมันก็จะเปลี่ยนเลยนะฮะเพราะมันจะมีเงินไหลเวียนมากขึ้นนะครับ
ถูกต้อง อ่าโอ้โหเรียกว่าป๊อกปาคนเดียวเนี่ยซื้อนักเตะทีมดอร์ทมุนด์ได้ถึงเจ็ดคนเลยทีเดียวนะถือว่าถือว่าแพงมาก
อ่ะ เท่าไหร่นะฮะร้อยยี่สิบบาท
อะไรนะ
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยล้านครับ ร้อยล้านปอนด์ครับแต่ต้องบอกครับว่าผลงานในสนามของอ่าทางด้าน
ครับ อืม
อิคาร์ดี้เองเนี่ยว่า
ค่ะ
ครับ
โหดแล้วนะฮะนอกสนามเองก็โหดเหมือนกัน
ทำไมฮะ
ล่าสุดที่เจ้าตัวมีข่าวข่าวว่าไปตีท้ายครัวนะเพื่อนรัก
อืม
ทำไมไปทำอาหารไม่ทำกับข้าวเหรอฮะ
เพื่อนร้าย โอ้โหขับข้าวอร่อยเลยทีเดียวครับไปตีท้ายครัวแม็กซี่โลเปสเนี่ยแต่ว่าเจ้าตัวก็ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าในการคบกับ
ครับ อืม
ทางด้านของวันด้าเนี่ยก็คือภรรยาคนเก่าของแม็กซี่โลเปสเนี่ยเ
อืม
ค่ะ
ป็นการตบมือสองข้างเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการที่ตีท้ายครัวนะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
เขาบอกว่าเลิกกันแล้วเราค่อยมาคบกับอิคาร์ดี้นะฮะอันนี้ก็เป็นการออกมาเปิดเผยของเจ้าตัวเหมือนกันว่า
อ๋อ
ก็คือ
ค่ะ
จริงๆแล้วเจ้าตัวไม่ได้ผิดศีลธรรมแต่อย่างใดแต่ว่าเป็น
ครับ
อืม
เป็นการที่
อืม
เลิกกันแล้วก็ก็สามารถคบกับเขาได้ไงประมาณนี้
ครับ